สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ผมก็นำพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผมอันนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาวัดโคนอนนะครับ นะเล่นหากันเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับท่านอธิษฐานจิตนะครับผมมาปลุกเสกพระเก้าวันนะครับผมอันนี้เป็น เล็กๆนะครับปิดตาเล็กๆนะครับผมของวัดโคนอนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับอ่า นะฮะอันนี้นะฮะครับผมเป็นปิดตาวัดโคนอนนะครับอ่าพระเครื่องชุดนี้นะครับผมปลุกเสกในราวปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผมโดยทางวัดโคนอนนะครับเขตภาษีเจริญฝั่งธนบุรีนะครับผมเป็นวัดนะฮะที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแล้วก็หลวงปู่รอดนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับจำพรรษาอยู่ที่วัดโคนอนนี้นะครับ เมื่ออพอถึงเวลาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผมครับทางวัดโคนอนเนี่ยก็จะจัดหาทุนนะครับผมเพื่อสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับผมโดยเจ้าอาวาสนะครับวัดโคนอนในเวลานั้นนะครับผมท่านได้นำเอาแท่งชินเก่านะครับผมมวลสารชนวนเก่านะครับผมที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับผมที่วัดโคนอนนะฮะแล้วก็มีพระกรุต่างๆนะครับที่วัดโคนอนได้เก็บรักษาไว้นะครับซึ่งวัดโคนอนเป็นเป็นวัดเก่าแก่นะครับผมก็ มีชนวนมวลสารต่างๆนะครับเอามาหลอมรวมกันนะครับผมแล้วก็ทำแจกจ่ายแก่ญาติโยมเพื่อมาทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่เพื่อหา หาทุนเพื่อที่จะสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับผมนะฮะทีนี้ทางเจ้าวาดวัดโคนอนนะครับผมท่านก็ได้ไปกราบเรียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมซึ่งไม่ได้ไกลจากวัดโคนอนมากนักนะครับว่ากำลังจะสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับผมก็จะได้นำเอาแท่งชินเก่าของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมแล้วก็พระเกจิต่างๆนะครับมาหลอมรวมนะครับเมื่อหลวงปู่โต๊ะท่านได้ทราบเจตนารมณ์ดังนั้นนะครับผมท่านก็เลยเมตตานะครับผมมาเป็นประธานในพิธีนะครับสำหรับปลุกเสกพระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็โดยมีการปลุกเสกทั้งหมดเก้าวันเก้าคืนนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับพระที่ผมเอามาลงก็จะเป็นการปลุกเสกที่ที่ยาวนานนะครับ แล้วก็มีพระเกจิหลากหลายรูปนะฮะครับผมซึ่งเป็นส่วนตัวเราชื่นชอบพิธีลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้หลวงปู่โต๊ะท่านเมตตานะครับผมมาครบทั้งเก้าวันเลยนะครับตามข้อมูลที่จดบันทึกไว้ก็คือว่ามีการปลุกเสกกันเก้าวันเก้าคืนนะฮะแล้วก็หลวงปู่โต๊ะท่านเมตตามาทุกวันนะครับเพื่อปลุกเสกพระชุดนี้นะครับผมแล้วก็มีพระเกจิผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาปลุกเสกนะครับผมก็มีอย่างเช่นนะครับหลวงพ่อไพฑูรย์หลวงพ่อทูลนะครับวัดโพธินิมิตรหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยาหอมจังหวัดนครปฐมนะครับหลวงพ่อเก็บวัดดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณิมิตรนะครับและมีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วนะครับจังหวัดกทมนะครับ แล้วก็ยังมีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยหลวงพ่อดีวัดพระร่วมวัดพระรูปนะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชหลวงพ่อทองอยู่นะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลวงพ่อเต๋วัดสามงามหลวงพ่อสิมวัดถ้ำผาก้องนะครับจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อสิมท่านก็มาปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อกีวัดหัวช้างนะครับแล้วก็ยังมีเกจิสำคัญอีกหนึ่งรูปคือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับในพิธีวัดโคนอนนี้นะครับปลุกเสกเก้าวันนะครับพระที่รายนามพระที่ผมกล่าวมาก็คือท่านมาปลุกเสกนะครับผมวันหนึ่งแล้วท่านก็กลับในวันพิธีตามวันที่ระบุนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีท่านมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกทั้งเก้าวันนะครับพระชุดนี้นะครับผมก็มีการสร้างทั้งหมดนะครับห้าพิมพ์นะครับที่เป็นเนื้อเนื้อชินแบบนี้นะครับจะมีห้าพิมพ์นะครับมีพระสมเด็จพระรอดพระนางพญาพระปิดตาแล้วก็พระพิมพ์นางกวักนะครับผมแต่ว่าที่ค่อนข้างนิยมแล้วก็บูชานะครับอาราธนากันก็จะเป็นพระปิดตาเพราะว่าล้อพิมพ์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมก็จะใช้อาจะเป็นรุ่นนี้ที่จะนิยมมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับพิมพ์อื่นๆนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังของ ขององค์พระจะมีโค้ดนะครับเพื่อนๆลองจำลองลองดูโค้ดไว้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ที่มีเช่าหากันมี ของเลียนแบบด้วยนะครับก็จะมีโค้ดลักษณะแบบนี้นะครับโค้ดจะคมแบบนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ อ่าโค้ดก็จะคมลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็เนื้อโลหะนะครับผมก็เนื้อชินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เล็กๆครับผมอันนี้ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับหลังจากพระชุดนี้นะครับปลุกได้ ทำการ ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็แจกจ่ายแก่ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถนะครับยกช่อฟ้าก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับผมก็ พระชุดนี้ก็ยังเช่าหากันราคาไม่สูงนะครับผมยังอยู่กันที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยปลายๆนะครับผมก็มีให้เช่าหากันเพราะว่าพระทำมาจำนวนค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีประสบการณ์แล้วนะครับผมแต่แต่ดั้งแต่เดิมราคาไม่ได้ไม่ได้สูงตอนนี้ก็ราคาก็เริ่มขยับมากขึ้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าอยากจะลองหาพระมาติดตัวที่เป็นลักษณะของพระเนื้อชินนะครับผมแล้วก็มีพุทธพิธีพุทธาภิเษกที่ ดีนะครับปลุกเสกกันเก้าวันเก้าคืนแล้วมีเกจิมาร่วมปลุกเสกกันมากมายนะครับก็ ลองมองหาพระชุดนี้กันดูนะครับเป็นปิดตาวัดโคนอนนะครับผมนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับผมแต่ก็ระวังของเลียนแบบกันด้วยนะครับโค้ดด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แต่ละองค์พระจะรูปทรงไม่เหมือนกันนะครับพิมพ์ทรงจะจะไม่เหมือนกันเพราะเป็นการหล่อหล่อทีละทีละทีละชิ้นนะครับ นะฮะแต่พระทำมามีจำนวนค่อนข้างมากนะครับ นะฮะลองดูนะครับผมลองเช่าหาบูชากันมาพระดีๆน่าเก็บนะครับผมครับ ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ